ข้าไม่ใช่บาร์บาเรียน อย่อย่างนั้นเหรอคะ พูดให้ถูกก็คือ ถึงจะเกิดมาเป็นบาร์บาเรียน แต่ก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างบาร์บาเรียน หา เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ข้าเกิด เผ่าของข้าก็ล่มสลาย หลังจากนั้นข้าก็ถูกนักผจญภัยคนหนึ่งเก็บไป และเติบโตขึ้นด้วยการเลี้ยงดูของเขา แน่นอนว่าเรื่องเมื่อกี้เราแต่งขึ้นมาเอง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก กับบางสถานการณ์แล้ว การโกหกก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นถึงข้าจะเป็นบาบาเลียน แต่ก็เติบโตมาอย่างผู้มีอารยธรรม แน่นอนว่าคงเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยาก แต่ว่านะ ก็หวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจว่าข้าไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากพวกเจ้า ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหก แต่ดูนี่สิ ความรู้สึกสงสารที่มีต่อตัวเรามันแสดงออกมาแล้วไม่ใช่หรือไง เป็นอย่างนั้นเองสินะคะ เพราะว่ากลัวบาเบเลียน ก็เลยปฏิเสธความหวังดีและอาหารที่เขามอบให้ แต่ถึงอย่างนั้น คนคนนี้ก็ยังให้เกียรติและเห็นใจพวกเรา เขาคงใช้ชีวิตอยู่กับการอดทนต่ออคติและการเลือกปฏิบัติมากมาย เพียงเพราะเป็นบาบาเลียนมาทั้งชีวิต ขอโทษด้วยนะคะ คุณเคทัน บอกตามตรงว่าจนถึงตอนนี้ดิฉันยังไม่เชื่อใจคุณค่ะ ไม่เป็นไร ข้าเข้าใจดี สำเร็จ ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะเคยสงสัยคนแบบนี้ น่าอายจริงๆ งั้นต่อจากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะ ค่ะ เอ๊ะ ค่ะ หือ อะไรกัน ดูเหมือนจะสนิทกันขึ้นมาทันทีเลยนะ เจ้าหอคอยเวทมนต์ริส ถึงจะเฝ้ามองด้วยสายตาของผู้สังเกตการอยู่ แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงพูด แต่ก็แปลกจริงๆ อย่างที่เจ้าเคนมันว่า ในทุ่งหิมะขาวนั่นมันมีอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้มีบาเบเลียนแบบนั้นอยู่ได้ น่าประหลาดจริงๆ ทำไมถึงดูเหมือนเป็นคนที่เข้าสังคมได้ดีกว่าบาเบเลียนธรรมดานอกทุ่งหิมะแบบนั้น อีกนิดเดียว ลองเข้าไปใกล้ๆดูดีกว่า เฮ้อสายตามองมาทางนี้งั้นเหรอ คุณเคทันเป็นอะไรไปเหรอคะ มีใครบางคนอยู่แถวนี้ คะ รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้ากลับมา ฮะ อะไรนะ่ะ ไม่นะ เป็นไปได้ยังไง ทั้งที่เมื่อกี้กางอาณาเขตป้องกันแล้วแท้ๆ ม่านพลังที่ป้องกันได้แม้กระทั่งบาลิสต้า ไม่มีประโยชน์เลยงั้นเหรอ ทางที่ดีอย่าคิดทำอะไรตุกติกจะดีกว่านะ ถ้าหากมีท่าทีแปลกๆแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ข้าจะบิดคอแกซะ ผผมชื่นชมคุณเคทันครับ หา ข้าเนี่ยนะ ครับ ชื่ออะไร แพสติกครับ เคน เจ้าหมอนั่นก็คงเป็นแบบนี้สินะ คุณเคทัน คนคนนี้คือ นั่นสินะ เจ้านี่เป็นคนที่สะกดรอยตามพวกเรามา จู่ๆก็บอกว่าชื่นชมข้า คะ เรื่องนั้นมัน ก็ตามนั้นแหละครับ ผมอยากจะเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ สำหรับผมแล้วคุณเคทันที่ช่วยผู้พิพากษาพวกนอกรีตปราบปีศาจได้นั้น คือเป้าหมายและไอดอลของผมเลยครับ เอาเอาเป็นว่าแถไปก่อนแล้วกัน ยังไงเป้าหมายก็คือการเข้าใกล้ตัวเขามาตั้งแต่แรก เพราะงั้นเท่านี้ก็ถือว่าสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว งั้นก็เลยตามข้ามางั้นเหรอ เอ๊ะ ครับ เพราะว่าผมชื่นชมคุณเคทันมากเกินไปก็เลยเผลอตัว หืม แต่ถึงอย่างนั้นก็ปล่อยไปไม่ได้ เพราะยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าหมอนี่ปลอดภัย อืม งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน หือ